แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี สดชื่น หิวใจสุดๆเลยค่ะทุกคน
เครื่องดื่มที่เราสั่งมาก็ได้แล้วนะคะ เป็นชาไทย หวานชื่นใจค่ะทุกคน หอมละมุนมาก สิ่งสำคัญทุกคน มันหวานหอมละมุน ไม่เท่ากับบรรยากาศที่เราได้มาเสพนะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องบัวพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวแก่งกระจานกันค่ะ และตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่นะคะ นาปิด คาเฟ่นะคะ ที่อยู่ติดกับ อ่าแก่งกระจานเลยนะคะ เป็นที่แบบพักผ่อนหย่อนใจช่วงวันหยุดนะคะ หรือว่าจะไม่ใช่วันหยุดวันธรรมดาก็สามารถมาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินชมบริเวณรอบๆนะคะ และที่นี่นะคะเขาเปิดตั้งแต่ อ่าสิบโมงจนถึงสองทุ่มเลยนะคะ แบบนั่งแบบยาวๆกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูบริเวณข้างในกันนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาพักผ่อนกันค่ะ และที่นี่เขาจะมีเป็นบ้านผีเสื้อด้วยนะ ให้ทุกคนเข้าชมฟรีนะคะทุกคน แล้วก็จะมีบริการรถกอล์ฟด้วยนะคะ
พร้อมแล้วก็ไปชมผีเสื้อสวยๆกันเลยค่ะ ที่นี่นะคะเขาจะมีพันธุ์ผีเสื้อต่างๆให้เราเข้ามาชมนะคะ จริงๆอ่ะเราต้องขึ้นไปชมที่เขื่อนแก่งกระจานนะคะ ซึ่งขับรถไปประมาณ ยี่สิบ กว่าโลเลยนะคะ ทางคาเฟ่เขาก็เลยยกผีเสื้อมาให้ที่ไว้ที่นี่นะคะ เพื่อที่จะให้ใครที่มาเที่ยวที่คาเฟ่หรือว่าพักที่นาน่ารีสอร์ทนะคะได้มาสัมผัสความสวยงามของ
อันนี้ก็จะเป็น ผีเสื้อนะคะทุกคน ก็จะม
ผีเสื้อกันค่ะ
ีพันธุ์ผีเสื้อต่างๆเลยนะคะ
และหนูคิดว่าพันธุ์ที่สวยที่สุดและใหญ่ที่สุดก็คือ
นี่ค่ะ หลายสายพันธุ์เลยนะคะอยู่ในตู้นี้
เป็นพันธุ์กระท้อนนะคะ ทุกคนสวยมาก แต่ละสายพันธุ์ก็สวยแตกต่างกันออกไปนะคะ ทุกคนอยากให้เพื่อนๆนะคะ มาเยี่ยมชมกันดูค่ะ
ใครมาก็สามารถแวะมาเยี่ยมชมกันได้นะคะ และที่นี่นะคะเขายังมีเป็นที่พักด้วยนะคะ แล้วก็มีทั้งคาเฟ่และที่พักไปในตัวเลยนะคะ บอกเลยว่าใครมาแก่งกระจานก็ แวะมาพักผ่อนกันได้นะคะ อ่า ส่วน บ้านผีเสื้อเขาก็จะมีเวลาเปิดปิดนะคะ เก้าโมงจนถึงสองทุ่มเช่นกันนะคะ ก็จะมี ผีเสื้อพันธุ์อะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็จะมีบอก จุดนี้นะคะ อ่า นี่จะเป็นห้อง ไดโนเสาร์นะคะ จำลอง มาให้เราได้ชมกันนะคะ
หลังจากพาทุกคนนะคะไปชมผีเสื้อที่สวยๆกันแล้ว เดี๋ยวพาทุกคนไปนั่งที่ริมน้ำชมบรรยากาศสวยๆกันต่อเลยค่ะ สิ่งสำคัญเลยนะคะทุกคนที่นี่บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกกลุ่มไลฟ์สไตล์จริงๆเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้งที่พักแล้วก็มีคาเฟ่ไปในตัวเลยนะคะ และสิ่งสำคัญมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ทุกคนเด็กๆชอบมาก บอกเลยว่าครอบครัวต้องแฮปปี้สุดๆเลยนะคะ ในการพักผ่อนในครั้งนี้ จุดนี้จะเป็นห้องอาหารเช้านะคะ ก็คือใครที่มาพักที่นี่เขาก็จะมีห้องอาหารเช้าที่ติดริมน้ำนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าบรรยากาศมันฟินมากๆเลยค่ะ แล้วถัดมาก็จะเป็นที่นั่งข้างนอกนะคะ ก็คือเป็น Open Air บอกเลยว่ารับลมเย็นสบายๆเลยค่ะ บอกเลยว่ามันฟินมากธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ หลังจากพาทุกคนนะคะ ชมบริเวณรอบๆคาเฟ่กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งชิลๆดื่มชาเย็นๆกันก่อนค่ะทุกคน
โอเคค่ะทุกคน เครื่องดื่มที่เราสั่งมาก็ได้แล้วนะคะ เป็นชาไทย ชาไทยอะไรนะ นาบินะคะ ของที่นี่นะคะทุกคน สีสันน่ากินน่าทานมาก
Okay.
อืม หวานชื่นใจค่ะทุกคน หอมละมุนมาก สิ่งสำคัญทุกคน มันหวานหอมละมุน ไม่เท่ากับบรรยากาศที่เราได้มาเสพนะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวสั่งเค้กมาทีหลัง โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวจะขอตัวไปเล่นน้ำแช่น้ำกันนิดนึงนะคะ หืม บรรยากาศดีมาก เวลาลงเล่นน้ำก็อย่าลืมใส่ชูชีพด้วยนะคะ ป้องกันและความปลอดภัยค่ะ
โอ้ยห่วย เอาเข้าคอ
ว้าวทุกคน นี่เป็นขบวนล่องแก่งนะคะ ก็ไหลตาม แก่ง กระจานนะคะ โอ้ยสนุกสนานกันเลยค่ะ มันช่วงเย็นพอดีไง มันไม่ร้อนแล้วไง
ใครที่กำลังมองหาที่พักผ่อนหย่อนใจวันหยุดนะคะ บอกเลยว่าที่นี่ nabi cafe อยู่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศโคตรดีมากๆเลยค่ะ ฟินสุดๆเลยนะคะทุกคน
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะ ที่พาทุกคนมาเที่ยวแก่งกระจานก็คือ
Nabi Coffee จ้า
นาบีคอฟฟี่นะคะหรือจะเป็นคาเฟ่ก็ได้และเป็นที่พักก็ได้นะคะที่นี่
ดีมากเลย
เขามีจบครบที่เดียวมีสระว่ายน้ำด้วย ก็คือใครไม่เล่นตรงนี้ก็ไปเล่นสระว่ายน้ำได้นะคะ โอเค ถ้าทุกคนชอบ
โคตรแรงอ่ะน้ำอ่ะ
น้ำเย็นใส
ไหลสนุกมาก
มาก โอเคค่ะทุก
อืม
วันหยุดพักผ่อนถ้าไม่มีที่พักที่ไหน ก็แวะมาที่นี่นะคะ
จ้า
ถ้าทุกคนชอบคลิปช่องบัวพาเที่ยวก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องบัวพาเที่ยวนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่นะคะ อี พี หน้า ขอบคุณค่ะ
ถ้าใครที่จะลงเล่นสระว่ายน้ำนะคะ ก็แวะมาอ่านข้อปฏิบัติตามกฎกติกาของที่ทางรีสอร์ทเขาเขียนไว้ด้วยนะคะว่ามีข้อบังคับอะไรกันบ้างนะคะทุกคน เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของทุกคนที่เข้ามาใช้บริการที่นี่นะคะทุกคน โอเคค่ะ